กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วค่ายใหญ่ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมไปทั้งเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีมาทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesero Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มิชชั่นทุกวันของใครจะเลือก Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายฝากด้วยสำหรับ เซเว่น ไนท์ ไอ ดี Pass เท่านั้นในการเติมนะฮะรับรับล็อกอินผ่าน Facebook Gmail Netmarble นะฮะรับเติมแพ็คยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะแล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับใครจะเล่นอยู่นะก็โซเอ็มนะรับเติมทุกแพ็คนะเกมสนุกเล่นได้เล่นดีนะไม่มี limit ต้องเติมกับ O Top Up นะเติมได้ทุกแพ็คเลยนะฮะตามนี้เลยนะฮะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เช่นกันนะและชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้นเองนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมเนี่ยเซิร์ฟมาไวมากแล้วก็นั่นมากเกมกำลังฮิตเลยตอนนี้ ติดเกมยอดฮิตของค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game นะก็งานดีมากใครหาจัดทีมต่อสู้น่าเล่นน่าเล่นนะฮะก็ไม่ควรพลาดนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอ้มันตีมังกรโคตรนานเลยไอ้ก็เป็นตัวตึงๆนะน้องคนนี้ฮิวแรงมากตัวตึงๆช่วงแรกๆนะผมนี่เดี๋ยวแจกกระหน่ำ summer sale แน่นอนนะเฮ้ยขนาดใช้แอป Dolphin ช่วยหมุนเซิร์ฟเวอร์คนมันเล่นเยอะครับผมแม่งเต็มทุกเซิร์ฟเต็มไปโคตรไวนะนี่ครับแล้วมันมีภาษาไทยมาด้วยนะไม่ต้องปรับให้เสียเวลานะโหลดมาอ้าวนี่ครับส่วนใครไม่เป็นภาษาไทยกดตรงนี้นะครับแปลภาษาเลือกแผนการแปลนี่เปลี่ยนภาษาไทยนะผมแล้วใครเล่นแบบหลุดๆติดๆนะกล่องข้อกล่องเครื่องมือนะฮะเปิด booster นะฮะมันก็จะเล่นลื่นขึ้นเนาะประมาณนั้นผมก็ไม่ได้เปิดนะผมใช้แอป Dolphin ช่วยนะโหลดได้ใน Google นะนี่ตัวแรกของเรานะผมงานดีจัดแจกเยอะมากเนี่ยแล้วภาพสวยมากเลยเกมนี้ก็สวยแบบในในแบบของมือถือใช่แบบสวยแบบ พี ซี เกมคอมก็ไม่ใช่นะครับมันก็โคตรสวยของมือถือแล้วนะฮะบางคนก็สวยตรงไหนอ่ะเดิมๆโอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วท่านเอ้ยเนี่ยจะเอาอะไรมากมายเนี่ย นี่ครับตัวแรกที่แจกของเราเนี่ย แมวขวา อย่างกับบูฟเบอร์ลินเนี่ยขวาไปก่อนนี่ น่าเล่นมากดูฉากนะครับไม่แข็งกระด้างนะมีหิมะตกนะครับผมบรรยากาศในเกมนี้ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ ขาวโคลนกับหิมะนะฮะ ใส่กัน ไม่ยั้งเนี่ย สิบโลแรกน่าจะแจกแน่นอนนะเดาเอานะ มันเป็นตัวม่วงอ่ะท่าน เจ้าหญิงน้ำแข็งกับโอ้โหไอ้นี่เท่จัดเลย พี่สิงโตนะฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวแจก ไม่รู้ว่ามีตัวทองหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าค่ายนี้ก็ไม่ต้องห่วงเล่นแล้วสนุกนะเหมือน เหมือนเราเป็นสายเติมอ่ะบางทีแจกโคตรเยอะเลยท่าน เนี่ยอันนี้ก็เป็นธาตุนะตามนี้ โอ้โหแล้วเจอตึงๆทั้งนั้นเลย อ่ะเรามีอยู่สามคนเนี่ย อันนี้กระต่ายอรชรถังสารหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ยังเหมือนเนี่ย เนี่ยต่อไปฮีโร่ โอ้โหเกมไม่ น่าเล่นมากตัวนี้ แต่เกมหลักจะมาวันที่ยี่สิบสองแล้วครับ เสียดายไม่งั้นเล่นไปแล้ว ก็มานำเสนอให้เพื่อนๆนะมีภาษาไทยด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่วันแรกรับไปเลยครับเฮ้ยนี่อันนี้ตัวเทพนี่ว่าตัวฮิว แจกฮิวเทพเลยครับท่าน ก็บอกแล้วไม่ผิดหวังค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ย สิบใบฟรี อันนี้อะไรครับสิทธิประโยชน์รับให้หมดนะ ตอนนี้เราใส่โค้ดได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ในเกมก็แจกเยอะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ไปดูตัวฮิวเทพเราก่อนนะ เนี่ยหนึ่งขีดห้าใส่โค้ดได้เลยนะ เอาลงไงวะลืมแล้ว <laughs> นี่ แล้วทำไมมันเปลี่ยนไอ้นั่นออกเดี๋ยวเดี๋ยว บันทึกการจัดทีม อ๋อนี่นี่ อันนี้ต้องลง เพราะไม่มีแท้ง ไอ้น้องคนนั้นอยู่ไหนนี่ซับเนี่ย damage น่าจะเป็นเจ๊ตัวนี้เปล่า อ่าเราเอาเวทลงนะ อีกตัวนึงได้ไหม ไม่ได้แล้วได้แค่นี้นะ นี่บันทึกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดูไงฮิวมันเทพมากเนี่ย นี่เราก็จะได้บัฟเขียวนะเพราะเราเขียวลงเนาะ โอ้ช่วงแรกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราเลยเราแรงอยู่นะ อ่ะไม่เป็นไรไปหาที่ใส่โค้ดก่อนนะ นี่ทำ quest ตามนี้ได้ด้วยนะผม รายวันเนี่ย เอา โทจะใส่โค้ดเด้งออกเฉยเลย เซิร์ฟเวอร์มันกำลังจะเต็มนะท่าน เนี่ยคนมันแห่เล่นเยอะมากผมตัวนี้ผมว่างอยู่เซิร์ฟเดียวแล้วถ้าแดงแล้วมันเข้าไม่ได้เลยนะ แม่งเตะผมออกเฉยเลย ผมก็เชื่อม Gmail แล้วนะ โถงานหยาบเลยกำลังจะใส่โค้ดให้ดูหน่อยนะ เอาแล้วนะ ก็ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟอันนี้นะ รอให้มันเซิร์ฟนิ่งๆก่อนก็ได้ท่านค่อยมาเล่นก็ได้นะ อ่ะดูวิธีใส่โค้ดแล้วกันกดตรงนี้นะ กดสวัสดิการนะผม เนี่ยก็รับโค้ดเราไปใส่นะผมเพียบเลยดูดิ เฮ้ยเข้าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ เกมดีที่รัก <laughs> เล่นพี่ซะแล้วนะ ใส่ง่ายๆครับไม่มีภาษาเออมันมีภาษาไทยแล้ว เนี่ยผมใช้ดูเซิร์ฟเวอร์นะมันกำลังจะเต็มนะเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์ที่ที่เหลือมันแดงหมดแล้วเข้าไม่ได้เลยนะ แล้วอยู่ๆมันเตะผมออกมาเฉยเลย เดี๋ยวผมต้องปิด booster นี่ก่อน อืม ใช้สองอันมันตีกันนะครับผม ขนาดเปิด booster ยังเกาะไม่ได้ก็ขออภัยคลิปนี้ด้วยแต่เกมสนุกมากนะครับ กำลังจะใส่โค้ดเปิดกระชาลุ้นตัวละครสักหน่อยเนี่ย นี่ผมใช้แอปนี้นี่ Speed ซี เอ็น นะไปโหลดได้เลยนะ เนี่ยหน้าตาแอปมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปพิมพ์คำว่า Speed ซี เอ็น น่ะ ผมเรียกว่า Dolphin Loma นะ เอาไว้ใช้เวลาเล่นเกมไอ้พวกจีนนะ อืมกำลังจะมันเลยท่าน เฮ้ย เรียบร้อยเลย ก็ประมาณนี้ท่านก็ใส่โค้ดก็ ไปที่รูปโปรไฟล์ในเกมที่ผมพาไปแล้วหาที่ใส่โค้ด เรียบร้อยแล้ว ไม่ติดแล้วงานนี้ <laughs> ถ้ามือถือไม่มีปัญหาแน่นอนนะโปรแกรมจำลองมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ โอ้จะใส่โค้ดให้ดูสักหน่อยแต่มันแจกเยอะมากๆอยู่แล้วนะ ฟ้าวเลย ฟ้าว กำลังจะตึงสักหน่อยนะ เซิร์ฟเวอร์มันเดี๋ยวต้องรอเซิร์ฟใหม่แล้วครับท่านหรือว่าเห็นคลิปแล้วท่านรอเล่นเซิร์ฟหลังๆก็ได้จากสามสิบห้าเป็นสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดอะไรเงี้ย มันไม่ให้เข้าแล้วเซิร์ฟเวอร์มันเตะดีดออกแล้วนะผม ก็ประมาณนี้ขออภัยด้วยคลิปนี้สวัสดีจ้า